อืมพี่น้องเบิ้ง <laughs> เป็นไดที่เต็มตาเรา เบิ้งเห็ดปวกแดงแหม่
อืม
อู้มาดอกงามแท้
พ่อ พ่อเฮ็ดปวกแดงเป็นหมู่
อุ้ยคักเลยเนาะ
อืม ดอกงาม
<laughs> หัวตะพากันเข้ามา
จุ่มใหญ่คักใหญ่แน่
ตุ่มใหญ่คัก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีสมุสุคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ป้าดาพาเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดค่ะ ว่ามันสิมีบ่ค่ะเนาะฝนก็หยุดตกแล้ว <laughs> หาเบิ่งหาเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดหยังให้เก็บบ่ ค่ะ นี่ก็วัน พฤหัสเนาะค่ะเนาะ พฤหัสบดี โคกับป้าคือเก่าอ่ะพี่น้อง ค่ะเป็นรุ่นน้ำปลาดาค่ะ จะมีหยังให้ปลาดาเก็บบ่มื้อนี้ค่ะ เก็บข้าวดินค่ะ ฝนหยุดตกแล้ว ที่เท่าจ้ะ มาเทละโงกบานค่ะพี่น้อง นี่ คุณนะ หนูบอกยางงามเลย ฮึฮึฮึ ฮึ เห็ดหยังเนาะอุ้ย เห็ดละโงกบาน ว้ายดอกบางใหญ่เลยพี่น้องเบิ่ง <laughs> โอ้ยมาพอมันบานแล้วค่ะ เห็ดละโงกขาวบานค่ะพี่น้อง ค่ะ พอเห็ดละโงกบาน เอาขาทิบ อืม ดอกย่างบานเลยค่ะพี่น้อง นะได้ใส่ตาแล้ว ไปได้เขาหักขาก่อนค่ะพี่น้อง มาหักขาออกมาได้ค่ะมุน สองบาน สองขา อันนี้เป็นเห็ดละโงกเท่าค่ะเห็ดขี้เท่า อ่าได้ใส่กระตาแล้ว ขาวดินค่ะ เห็ดแรง เห็ดขี้เท่าค่ะ ขี้เท่าเต็มหลังเลยค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้อง ไข่บานดอกนึง นี่ปวกกินหมด วันนี้พอได้เห็ดบาน มาพอเห็ดตูมเลยค่ะ เห็ดขี้เถ้าค่ะ หาขึ้นไปหาแล้ว เห็ดกอแดงไงค่ะโอ้ เห็ดกอ ดอกแข็งๆเลย งาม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  เห็ดขาวดินค่ะ เห็ดขาวดินค่ะเห็ดขาวดิน ว้าเห็ดขาวไข่ไงค่ะพี่น้อง เบิ่ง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 นี่ น่ะ โอ้ย มันออกอยู่ในหลุม ว้า ดอกงามเลย หืมหอมค่ะพี่น้อง เห็ดขาวไข่เขียวค่ะ ขี้เถ้าค่ะ ขี้เถ้าเต็มหลังเลยค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่ค่ะ ดอกงาม เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดปวกดอกเดียวอันนี้ดอกนึง เออ นี่ เห็ดปวกดอกเดียวได้สองดอก ใส่ถุงมือจับเห็ดบ่ถนัด งามว่ะ เห็ดปวกค่ะ คู่หนึ่ง ดอกงามๆเลย โอ้ ได้ป่นแล้วค่ะพี่น้อง นั่น
เห็นหยังน่ะดา
เห็ดปวก
มันจะเห็ดปวกเนาะ
อืม ดีเด้นะคะในเห็ดปวกปวกแล้วลูกจ้า โอ้ งามๆเลย ดอกเดียวค่ะ อุ้ยสองดอก บังกัน ตาบ่เห็นหู เธอก็บังกันอยู่นี่เอง ค่ะ งามค่ะพี่น้อง อุ้ยขา เห็ดอะไรนะเห็ดอะไร เห็ดขี้เถ้า เห็ดขี้เถ้าขาวค่ะ เห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้อง ว้าวดอกงามค่ะ โอ้ สวยๆค่ะสวยๆ เห็ดปวกหนึ่งดอก เจอทีละดอก ดอกทีละดอก นั่น ดอกงามๆเลยค่ะ โอ้เห็ดปวกดอกนึงค่ะ อืมนี่ มุดเข้ามามุดเข้ามา มีดอกเดียวนี่เหรอ โอ้ ขา เห็ดปวกมันแสบอยู่น้ำขานี่ค่ะพี่น้อง อืม ยังมากินข้าวหมด เห็ดทานค่ะพี่น้อง
มีท่านเนาะ
ว่ามันเห็ดทาน
เห็นยังก็เอาแม่มหมดเนี่ย มาได้ หาเฮ็ดหยังกับบ่พอ
เห็ดทานเลียดบ่
เฮ็ดข้าวหยังก็เอางานไปต้มมาออกหมดละ
เห็ดทานเลียด ค่ะพี่น้องดอกตรงนี้เลยแม่นอยู่ เห็ดทานค่ะพี่น้อง เห็ดทานไง
ว่าได้เฮ็ดท่านเรียบเลย
บ่อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่นเห็ดทานเลียด อืมเจอ เห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้องโอ้ยดอกงามค่ะ โอ้ เขียวอื้อเลย ค่ะพี่น้องได้แค่นี้ละค่ะ ก็ได้กินแล้วค่ะเนาะ กลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า มาหาเห็ดไปแกงค่ะ กลับแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า พามาหาเห็ด พอได้แกงแล้วค่ะเนาะ แล้วกลับบ้านแล้ว หลายอยู่ค่ะแกงอยู่ค่ะพี่น้อง